ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือเนื้อแฮมเบอร์กครับ ซึ่งพอราดแกงกะหรี่ลงบนกระทะร้อน ก็จะเดือดแบบนี้เลยครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel ของ SquidMan.ExE ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ร้านรสดีเด็ด บ้านคุณนพ ริมถนนบรรทัดทองซึ่งอยู่ตรงข้ามอุทยานร้อยปีจุฬาครับ ร้านจะอยู่ตรงหัวมุมถนนตรงสามแยกพอดีเลย จอดรถหน้าร้านได้นิดหน่อยครับ ถ้าเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอรูปใหญ่ๆอย่าเพิ่งตกใจครับ วันนี้เขาเป็นคนก่อตั้งร้านรสดีเด็ดครับผม ร้านนี้ตกแต่งสวยงามเป็นเหมือนบ้านสไตล์อาคารเก่าครับ ดูเป็นแนวอนุรักษ์นิยม แต่ก็ตกแต่งได้สวยงามดีทีเดียวครับผม พอเข้ามาพนักงานก็จะเสิร์ฟชาเย็นให้ครับ ชาเย็นฟรีนะครับ แล้วก็เติมได้ไม่จำกัดด้วย ถ้าใครจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วผมกินร้านนี้ไป ใช่แล้วครับ วันนี้ผมมากินซ้ำ พร้อมกับเพื่อนๆที่อยากมากินด้วยครับ แล้วเมนูที่ผมตั้งใจมากินซ้ำอีกวันนี้ก็คือราเมงเนื้อสามชั้นตุ๋นเบิร์นไฟชามนี้แหละครับ และเดือนนี้เขายังแถมน้ำส้มคั้นสดครับหนึ่งขวด แบบเย็นๆเลย ซึ่งจะขอแก้วเปล่าใส่น้ำแข็งมารินใส่ก็ได้ครับ ส่วนผมชอบดื่มจากขวดสดๆเลยมากกว่า เพราะรสชาติจะเข้มข้นกำลังดีเลยครับ รอสักพักหนึ่งราเมนเนื้อตุ๋นเบิร์นไฟก็มาแล้วครับ เมนูนี้จะไม่ใส่ถั่วงอกนะครับ แต่จะใส่เป็นต้นอ่อนดอกทานตะวันแทน ซึ่งพอตอนมาเสิร์ฟเนี่ยครับ ผมอยากให้ทุกคนลองชิมน้ำซุปก่อนครับ ส่วนตัวผมชอบที่มันอร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลย แล้วตัวเส้นราเมนเองก็เป็นแบบเส้นเล็กนะครับ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยครับผมกินกับน้ำซุปอย่างเดียวยังอร่อยเลย อีกอย่างที่มีอยู่ในชามก็คือไข่ต้มนะครับ เป็นไข่ต้มกึ่งๆยางมะตูม อารมณ์คล้ายๆไข่พะโล้ แต่ผิวด้านนอกจะไม่เหนียวหรือแข็งครับ สำหรับวันนี้ผมอยากกินแต่เส้นกับน้ำซุปก่อนครับ แล้วเก็บเนื้อเอาไว้ พอกินเส้นเสร็จแล้วก็สั่งข้าวเปล่ามาชามหนึ่งครับ ข้าวสวยที่นี่เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ แล้วเราก็ตักเนื้อตุ๋นเบิร์นไฟมาใส่ชาม รวมถึงน้ำซุปด้วยครับ ค่อยๆราดน้ำซุปบนเนื้อและข้าว แค่นี้ก็สามารถอร่อยต่อก๊อกสองได้แล้วครับ แถมยังเพิ่มปริมาณความอิ่มอีกด้วย ส่วนถ้าใครที่ชอบความเผ็ดหอมของพริกป่น ผมแนะนำว่าใส่ไปเลยครับ พริกป่นที่นี่ไม่เผ็ด เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเบิร์นไฟอีกชามหนึ่งครับ อิ่มและอร่อยอีกต่างหาก ซึ่งเนื้อตุ๋นที่นี่เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งส่วนของชั้นของมันและเอ็นบางๆอยู่ข้างบนครับ นุ่มกำลังดีเลย เวลากินกับข้าวเนี่ย บอกได้เลยว่าอร่อยและหอมมากๆครับ เมนูนี้สำหรับผมแล้วสามารถกินหมดชามได้เกลี้ยงเลยครับ เกลี้ยงจนเหลือแต่ชามจริงจังมากๆ เพราะมันอร่อยครับ ทีนี้ลองมาดูเมนูที่เพื่อนๆผมสั่งบ้างครับ จานนี้เป็นเนื้อตุ๋นเบิร์นไฟนะครับผม สองร้อยห้าสิบ บาท กลิ่นของเนื้อจะเข้มข้นและหอมมากครับ มีไข่ให้หนึ่งลูก และผักดองกินคู่กับเนื้อ มันจะตัดรสเข้ากันกำลังดีเลยครับ ตัวเนื้อตุ๋นเองก็เปื่อยและกินง่ายขนาดที่ใช้ช้อนตัดได้เลยครับ เนื้อมีความหนาค่อนข้างกำลังดี กินง่าย มีทั้งเนื้อและเอ็นรวมถึงหนัง ซึ่งตุ๋นจนนุ่มแล้ว นำมาเบิร์นไฟให้ได้กลิ่นหอมๆของเนื้อ ไข่ต้มที่นี่อร่อยมากครับ ไข่แดงมีความยางมะตูมนิดหน่อย ไข่ขาวมีความบาง กินอร่อยมากๆ ลืมพูดถึงอีกด้านของเนื้อตุ๋นเบิร์นไฟไปครับ อีกด้านเขาจะไม่ได้เบิร์นนะ มันยังมีความเป็นเนื้อตุ๋นสดๆอยู่ เพราะเชื่อว่าบางคนอาจจะกลัวว่าเนื้อตุ๋นแบบนี้จะแห้งไป บอกเลยครับว่าฉ่ำมากๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือกะหรี่เบอร์ตอง ซึ่งเป็นแฮมเบอร์กเนื้อผสมหมูครับ เสิร์ฟมาในกระทะร้อน เสียงฉู่ฉ่าน่ากินมากๆเลยครับ ซึ่งเมื่อเราราดแกงกะหรี่ลงไป เสียงก็จะดังฉู่ฉ่าน่ากินขึ้นไปอีกครับ
อ่า เข้า เยี่ยมไปเลย อือหือ เดือดเดือด
อ๋อมันทำมันดีแล้วสามีด้วยวันนั้นหนูเจอพี่ติ๊กที่ร้านหนูไม่รู้
บอกได้เลยว่า แค่เห็นก็ฟินก่อนกินแน่นอนครับ เมนูนี้ต้องราดแกงกะหรี่ตอนที่กระทะยังร้อนๆอยู่นะครับ เพราะถ้าราดตอนที่กระทะไม่ร้อนแล้วเนี่ย เสียงอาจจะดังไม่ฉู่ฉ่าเท่าที่ควร แต่ก็ยังน่ากินและอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครับ เมนูนี้ทีเด็ดอยู่ที่ข้างนอกอาจจะดูเกรียมนะครับ แต่ข้างในนี่คือนุ่มมาก แล้วก็เนื้อฉ่ำสุดๆเลยครับ มีความหอมและอร่อย เมื่อสักครู่ผมลืมบอกไปว่าเมนูกะหรี่เบอร์ตอง เนื้อผสมหมูแฮมเบอร์กจานนี้ โปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทครับ พร้อมข้าวไม่จำกัดและแกงกะหรี่เติมได้เรื่อยๆครับ ชุดหนึ่งจะกินกี่คนก็ได้นะ ถ้าช่วงเย็นๆที่ร้านคนจะแน่นนิดนึงครับ แนะนำให้มาช่วงบ่ายจะได้นั่งกินบรรยากาศแบบสบายๆ วันนี้ผมอิ่มแล้วคงต้องไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย